จังหวัดชลบุรี ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ หนึ่ง ตรวจความพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติอย่างรวดเร็วและทันเหตุการณ์ ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ หนึ่ง และผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัย ทัพเรือภาคที่ หนึ่ง ตรวจความพร้อมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ด้านบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยบรรเทาสาธารณภัยที่ปฏิบัติราชการในพื้นที่ของทัพเรือภาคที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเรือโทเฉลิมชัย สวนแก้ว ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ หนึ่ง ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัย ทัพเรือภาคที่ หนึ่ง ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมของกำลังพล ยุทโธปกรณ์และอุปกรณ์ในการบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยบรรเทาสาธารณภัยที่ปฏิบัติราชการในพื้นที่ของกองทัพเรือภาคที่ หนึ่ง ได้แก่กองพันทหารปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้งที่ หนึ่ง กรมทหารปืนใหญ่ หน่วยบรรเทาสาธารณภัย หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน กองพันรักษาฝั่งที่ สิบสอง กรมรักษาฝั่งที่ หนึ่ง หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยาน และรักษาฝั่งหน่วยบรรเทาสาธารณภัย หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง หน่วยบรรเทาสาธารณภัยกองเรือยุทธการ และหน่วยบรรเทาสาธารณภัยฐานทัพเรือสัตหีบ เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือและ สถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบ โดยเฉพาะการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆ อย่างรวดเร็ว และทันเหตุการณ์ การตรวจเยี่ยมครั้งนี้จัดขึ้นที่บริเวณหน้ากองร้อยต่อสู้อากาศยานที่ สอง กองพันต่อสู้อากาศยานที่ ยี่สิบเอ็ด กรมต่อสู้อากาศยานที่ สอง หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง โดยผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ หนึ่ง ได้กล่าวว่าการช่วยเหลือประชาชนในยามที่เกิดภัยพิบัติเป็นหน้าที่สำคัญ ต้องปฏิบัติอย่างทันท่วงที กำลังพลและยุทโธปกรณ์ต่างๆ ต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานทุกเมื่อ เพราะภัยพิบัติที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา และศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่ หนึ่ง มีความมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนการช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ตามนโยบายผู้บัญชาการทหารเรือได้เน้นย้ำให้กำลังพลและหน่วยบรรเทาสาธารณภัย ตรวจสอบและบำรุงรักษายุทโธปกรณ์ เครื่องมือและอุปกรณ์บรรเทาสาธารณภัย ให้พร้อมในการปฏิบัติภารกิจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ นิราชนันทพลทิพย์ศรีข่าวภาพจังหวัดชลบุรี PP NEWS THAILAND รายงาน